คำถามต่อมาเขาถามว่า สอบถามจากคลิป Hot Topic ฟังเส้นสุดท้ายหุ้นไทย CPALL ร่วงหนักเกิดจากอะไร เห็นตอนที่อาจารย์เปิดงบ CPALL ใน Excel แล้วผมทำตามเลยครับ อยากทราบว่าอาจารย์ทำยังไงคัดลอกข้อมูลมาจากไหน ตอนนี้กำลังฝึกทำเลยครับผม
โอเค ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ของเดิมก่อนนะของเดิมก่อนถ้าวิธีการทำเนี่ยมันมีได้2วิธีนะครับวิธีแรกเนี่ยเป็นวิธีดั้งเดิมซึ่งพี่ก็ทำมา17ปีเบิร์ต ก็คือง่ายๆเลยเบิร์ตพองบออกใช่ไหมมันเป็นไฟล์
อืม
Excel อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็เปิดงบขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็นั่งไล่บันทึกตาม ทีละตัว ทีละตัว แค่ง่ายๆแค่นี้เลยเราแค่ทำฟอร์มทำตารางไว้ให้เราดูง่ายของเราคนเดียวอะนึกออกไหม ประมาณนี้นะครับ
อืม
ก็คือคีย์ทุกตัวเลยครับเปิดทุกไตรมาสเลยพองบออกปุ๊บพี่คีย์เลยเปิดงบคีย์เลยประมาณนี้ทุกตัวเลย ครับมือครับมือเลยครับมือ ดังนั้นมือพี่นี่นะจะพิมพ์ตรง num lock อะตรงตัวเลขอะ9ตัวนั้นคล่องมาก คล่องมากเรียกได้ว่าหลับตาพิมพ์สบายเลยนะครับสัมผัสง่ายมากเลยตรงนั้นนะครับ
เออ เออ
เนี่ยก็พิมพ์มาเยอะนะครับแต่โอเคความเสี่ยงก็คือ human error ใช่ไหมครับที่เราอาจจะแบบ เบลอ <laughs> เบลอพิมพ์เลขผิดได้อะไรเงี้ยนะ โอเคนะครับทีนี้
อืม
เวอร์ชันที่2เนี่ยตอนนี้พี่ก็ใช้อยู่แบบนี้คือพี่เอาข้อมูลมาจาก SETSMart เอาข้อมูลจาก
อืม
SETSMart เนี่ยซึ่งแล้วก็ทีนี้พี่จะเขียน ทำงานร่วมกันกับลูกศิษย์ท่านหนึ่งแล้วกันนะครับนะก็แล้วก็เขียนเป็นเหมือนโปรแกรมออกมานะครับแล้วก็ให้มันสามารถดึงข้อมูลค่อน semi automatic แล้วกันเบิร์ต semi auto แล้วกัน semi auto แล้วกันประมาณนี้ก็ หลังๆก็ง่ายหน่อยครับก็เดี๋ยวนี้จากเมื่อก่อนเนี่ยใช้เวลาในการบันทึกงบ1ไตรมาส1บริษัทเนี่ยครึ่งชั่วโมง ตอนนี้เหลือแค่3นาทีไม่เกินนี้
อืม
เดี๋ยวนี้เร็วด้วยเดี๋ยวนี้เร็วกว่านี้ด้วยนะเหลือ2นาทีเองอะไรอย่างเงี้ยเร็วมากอะไรประมาณนี้ก็
เออ
เขียนโปรแกรมเข้าไปประมาณนี้ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเอามาให้ลูกศิษย์ด้วยไงในคลาสเวิร์กช็อปเนี่ยทำให้มันคุ้มค่าในการทำโปรแกรมอะนึกออกไหมเพราะว่ามันใช้คนเยอะอะประมาณนี้
อืม อืมอืม
ก็เลยพัฒนาตัว Excel ตรงนี้ไปเป็น ไปเป็นโปรแกรมเรียบร้อยแล้วประมาณนี้
อืมอืม ก็ใช้เขียนโปรแกรมเอาปัจจุบัน เฮ้ยผมแชร์นิดนึงเผื่อเป็นประโยชน์
ใช่ อืม
ไม่รู้หลายท่านตามไอ้นี่หรือเปล่า ChatGPT
อืม
Agent อ่ะ เออ
อืม
คือล่าสุดอ่ะ อันนี้ยังไม่เล่าให้พี่ภาคฟังเลยเพิ่งทำเมื่อวานคือล่าสุดอ่ะ
ว่า
ผมอาจจะทำ landing page ที่ขายคอร์สหุ้นปันผลเนี่ย
เออ
ทีเนี้ย ในช่อง YouTube เนี่ยเรามีทำ playlist แต่ซ่อนไว้เป็น unlist นะเป็น playlist ที่รวม EP 1 2 3 4 5 6 7 part 1 part 2 part 3 part 4ของไอ้คอร์สหุ้นปันผลเนี่ยทั้งหมดอ่ะ เออซึ่งมีประมาณเท่าไหร่วะ รวมๆ7ชั่วโมงกว่าเออ 20-30 คลิปนั่นแหละ
เออ ครับ
เออทีเนี้ยมันก็เรียงลงมาใช่ป่ะ ทีเนี้ยคือผมประเด็นคือผมอยากได้หัวข้อคลิปกับอี
อืม
ระยะเวลา เพื่อมาเรียงเป็น
อา
landing page อะ เออซึ่งถ้าเป็นปกติอะผมก็จะใช้ลูกน้องทำก็คือมันก็ต้องเข้าไปอ่าน title แล้วก็ต้องไป เก็บเวลามาแล้วก็ copy แล้วก็วางวางวางไล่ลงมาเป็น Excel อะไรอย่างเงี้ยเออแต่เมื่อวานลองสั่ง AI agent ซึ่งสั่งง่ายนะก็คือกดแล้วก็บอกมันนะว่าให้ทำอย่างเงี้ย เออแล้วผมก็นั่งดูมันทำเว้ยคือแบบ มันก็เปิดเข้าไปในไอ้ลิงก์เนี้ย แล้วแทนที่มันอาจจะนั่ง copy ไอ้หัวข้อใช่ปะมันเข้าไปใน source code เว้ย <chuckles> มันเข้าไปใน source code แล้วมันก็ไปหาเจอว่าใน YouTube มันมี tag ชื่อ title กับเวลา
อืม
แล้วก็แบบปุ๊บ2 วิเสร็จเลย ปรึดเสร็จเลย แล้วแบบผมก็ไล่ไล่เช็คแบบอย่างละเอียดว่ามันมีอะไรผิดพลาดเปล่า คือไม่มีเลย0%ผิดพลาด
อืม
ถูกต้องเรียบร้อย เออ <chuckles>
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้โฮ
เนี่ยนะอย่างที่เราคุยกันนะว่า
คือแบบ
<clears throat> ว่า โลกอะมันจะแบบ เนาะเบิร์ตเนาะ evolution น่ะคือมันจะแบบ
สุดๆอะ <chuckles>
สุดๆอะมันจะเร็วโคตรๆเลยนะ มันจะเร็วโคตรๆเลยนะเออมันจะเร็วโคตรๆเลยแบบ
อืม
<clears throat> บางทีเนี่ยแม่งเมื่อก่อนน่ะกว่าเราจะไป ปฏิวัติเนาะอุตสาหกรรมได้อะไรได้พวกนี้แม่งใช้เวลาเป็น10ปี20ปีแต่ยุคนี้แม่งบางทีอาทิตย์หน้าเนี่ยนะ
อืม
<chuckles> แม่งอาจจะมี service อะไรสักตัวหนึ่งออกมาแล้วก็แบบแม่ง
เออ
disrupt แบบไอ้สัปดาห์ที่แล้วไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอ้โฮ น่ากลัวชิบเป๋ง
เออแล้ววิธีการทำงานมันคือมันทำงานสไตล์คน genius ด้วยนะ คือเหมือนทำอะไรไม่ได้กูเขียนโปรแกรมแก้ปัญหาเลยอะไรเงี้ยคือ AI มันก็นั่งเขียนโปรแกรมเลยเว้ยปึ๊บๆๆๆๆเขียน JSON อะไรมันไม่รู้อะสกริปต์ <chuckles>
เออ
เออคือเหมือนทำงานสไตล์ genius อะ อืม
ก็ไม่แปลกนะเบิร์ตเพราะคนคิด AI มันก็ genius อยู่แล้ว <laughs>
<chuckles> เออ
เออ
สุดยอด เออเนี่ยก็เล่าให้ฟังเผื่อไป
จริง
ประยุกต์ใช้อะไรได้นะครับไอ้ AI agent นี่ ลองเล่นมันดู
น่าสนใจครับ อืม
อาโอเค